สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ Diaw.Game กันนะครับ นี้เราก็มา เล่นเกม Minecraft กันนะครับ เรามาเล่นเกมกันเลย เอ้า ไม่เป็นแบบนี้ เปล่านะครับ แป๊บใจเย็นเนี่ย มาเป็นแบบนี้ โอเคครับ เป็นอีกแล้วครับ โอเค เซิร์ฟอะไรวะ ลองเข้าซะหน่อย โอ้ โอ้ อ๋อเซิร์ฟนี้ ใครอ่ะ โอเคครับ เราก็ตอบว่า ก็ตอบว่าเดียวนะครับ โอเคครับ นะครับ อ๋อ ก็ตอบว่าอ๋อนะครับ เขารู้จักผมครับ โอเคครับ อันนี้เรามาจะเอาชีวิตรอดแบบเซิร์ฟครับ ผมไม่รู้เรื่องครับ ขี้เกียจสร้างเล่นคนเดียวละ ที่ผม เมื่อกี้เอาอะไร เมื่อกี้กะจะ งง อ่านอังกฤษไม่ถนัด ถ้าอ่านถนัดอ่านได้นานแล้ว นะ กระตุก โก มาหาไม้ดีกว่า โอ้ยไม่วันเบื่อเบื่อไงไม่รู้เฮ้ยเปิดเสียงเพลง เนี่ยแน่ มาตัดต้นไม้กันเลยขั้นแรกครับ โอเคครับ ตัดเลยครับ จุดๆเพื่อเป็นสิริมงคล ตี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 ป๊อปป๊อปป๊อป เดี๋ยวผมลองมาคุยกับเขาดีกว่า ใน TS3 นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บ โอเค
ไม่ดี
โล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  ได้ยินเปล่า
ไอ้
อันนี้กูตายไป
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเว้ย
โอเค
นี่
เดี๋ยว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 มีอะไรจะถามว่าพ่อเป็นนักโหลเหรอ
ฮะ อะไร มั้ง
อ๋อพ่อเป็นนักโหล
มั้ง
ฮะพ่อเป็นนักโหล
<laughs> แม่ง โอ้โห
เสื้อดำ
ไอ้แสดง
โอเค พี่บิวมีถ่านไหม
เรามาเอาชีวิตรอด
จะเอามาแลกไอ้
บอกว่า
กัน
ที่คุณเพชรอะ
มีงานสักครู่ดิ
นะ
ชีวิตพ่อมา ชีวิตพ่อมาชีวิตพ่อชีวิตพ่อมึงอะ
ขอหน่อยดิ อันนี้
พ่อเป็นนักชีวิตเหรอ
รอ
โกคนนี้ไม่เอา
พ่อเป็นนักชีวิตเหรอไอ้
ใครเอาขนมปังมั่งใครเอาขนมปังมั่ง
โอ้โหไม่น่าลงมาเลย
สัส
ไม่
ปลาเฮ้ยปลาย่างปลาย่างเก้า
ผมจะหมดอยู่แล้วครับเนี่ย
ไอ้นี่เป็นคนละเกมมาเลยครับ
ปลาย่างเก้าตัว อุ้ยแรกเลยก็
อ้าว
ย่างเก้าตัว
อันดับแรก อันดับแรก
พี่บิวผมขอโคหน่อยสิ
อ้าว แป๊บนึงดีแป๊บคิดดูก่อน
โอเค นะ
พี่ดูก่อน
<laughs> คิดดูก่อน
โอ้คิดนานเปล่า
แล้วนะพี่
โอ้
เฮ้ยหนังสือ 11
โค เดี๋ยว
คิด
อัน
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ตอนที่พ่อมึงตายแล้วอ่ะกูค่อยให้คำ
เร็วหนังสือ
โอ้โห
ตอบ
11อันหนังสือ 11 อันแรกเอมรอนอันนึง
พ่อมึงตายอ่ะ
หรอหรอ
ไอ้เสื้อ
อันนี้ไม่
หรอ
ขาวอ่ะ
คุ้มอันนี้ไม่คุ้มหรอก
พ่อ
อุ้ย
พ่อเป็นนักหรอ
หนังสือมันมีตัวหนึ่งอ่ะหนังสือที่เขียนแล้วหนึ่งเล่มแลกเอเมรอนได้หนึ่งอัน
อุ้ยพ่ออุ้ยแม่
ตัวไหนวะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ ตัวสีขาวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเป็นนักหรอ
เดี๋ยวก่อนค่อยหา ถ้าเราที่จำได้นี่มัน
ไว้ใคร
หลักว่ะ
เขาขังมึงไว้แล้วนะ
บอกมา
โดใช้หนังสือก่อน
นี่ใคร
โดใช้หนังสือ
อย่าเพิ่งโด
พี่อย่าพี่ขุด
เออโดใช้หนังสือมาเลย
ไปใต้
เดี๋ยวก่อน
โดดิโดดิโด
หนังสือ
โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโด
นี่ไงนี่ไงอยู่ในบ้านหลังนี้เว้ยอยู่ในบ้านหลังนี้
แสนแสนแสนดิ
เนี่ยเขา ก็จัดอยู่
โดดีโดดีโดดีโด
โดพ่อโดแม่
แรง
เลยแรงขึ้นเรื่อย
พ่อเป็นนักโหล แต่ไม่จบนะว่าพ่อเป็นนักโหล
เป็นไงล่ะ เราได้ขังคุณลุงคนนี้ไว้แล้ว
ไม่ถึงแสนทังที
เอ้ยเว็บมานอนมานอนมานอนใครทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟมานอนด่วน
ตายไปละโอ้โหโอ้โห
ๆทำไมมันทุบอะไรไม่ได้วะโอ้
ว้าว ว้าว
อ้าวเอาเอ้ยแหลก
วางเตียงเว็บนอน
สแลชสแลชทีพีนิวเด็ด
นี่ไปแล้วนะ
ลาก่อน
โดเอ้ยได้ไปแป๊บเดียว
กากไอเกียร์ ไอเคียวโปเต
เตรียมตัวนอน
้